พฤติกรรมความโหดเหี้ยมของมาเฟียต่างชาติที่เข้ามาสร้างความยิ่งใหญ่ในผืนแผ่นดินไทย ยังปรากฏต่อสื่อมวลชนหลายสำนักที่เกาะติดข่าวนี้ เพราะในวันที่พันตำรวจตรีสำเริงเดินทางกลับเข้าไปที่โรงพัก หลังจับกุมสองแขกปากีหลบหนีเข้าเมืองและคดีอาวุธปืน เพื่อทำหนังสือไปยังแขวงการทางในการขอรถจักร และอุปกรณ์หนักเพื่อเข้าพิสูจน์ทราบขุดค้นพื้นที่บริเวณต้องสงสัย ที่จะเป็นที่ฝังศพเหยื่อเคราะห์ร้ายหรือซากรถของกลางที่ถูกทำลายฝังดิน อันได้มาจากการปล้นเจ้าทรัพย์ แต่เขากลับเจอชายแก่ท่าทางงงๆเงินๆแต่ยังพอดูแข็งแรงเพราะจากการทำไร่ทำนา ถึงแม้จะดูผอมลงไปบ้าง เข้ามาแจ้งความเพิ่มอีกรายว่า ถูกมาเฟียเชื้อสายปากีสถานรังแกถึงขั้นลงมือฆ่า นายตำรวจหนุ่มนั่งรับฟังเรื่องราวจากปากชายชรา60 ปีกว่าผู้นี้ด้วยตัวเอง นายหล่อป้อมพุทธาชาวบ้านหมู่2ตำบลชัยนารายณ์ เอ่ยปากด้วยสำเนียงคนบ้านนอกและแฝงไปด้วยความเศร้าว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ3 ปีแล้วครับเจ้านาย ลูกสาวผมมีแดงอายุแค่13 ขวบเรียนหนังสืออยู่ชั้นป.3 โรงเรียนเขาตัด มันเลิกเรียนเดินมาตามแนวเขตฟาร์มของนายสมชายเพื่อจะกลับบ้าน ขณะนั้นมีคนร้ายชื่อไอ้คานเป็นแขกปากี มันฉุดลูกสาวผมไม่ข่มขืน เสร็จแล้วมันกลัวจะถูกจับเลยใช้ค้อนทุบหัวแดงลูกสาวผมจนตายอย่างทารุณ หลังพบศพ ตอนนั้นผมแจ้งความกับตำรวจที่โรงพักที่นี่แหละครับแต่ไม่มีอะไรคืบหน้าบ้านผมก็ไม่กล้าเอาเรื่องต่อ เพราะกลัวมันจะกลับมาฆ่าล้างโคตรครอบครัวผม จนกระทั่งข่าวไอ้คานมันหนีกลับประเทศปากี พร้อมๆกับที่ทางการเริ่มเข้ามาปราบปรามอิทธิพล ผมถึงตัดสินใจเข้ามาแจ้งความอีกครั้ง3 ปีแล้วหรือสิบเวร เดี๋ยวไปค้นหาคดีนี้เอารายละเอียดมาให้ผมดูหน่อย สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอชัยบาดาล เรียกสิบเวรเข้ามาพบให้ไปเอาสมุดประจำวันมาตรวจสอบย้อนหลังการรับคดีว่า เรื่องนี้ใครรับเรื่องไว้สอบสวน เพราะเมื่อ3 ปีที่ผ่านมา พันตำรวจตรีหนุ่มยังไม่ได้รับตำแหน่งมาเป็นสารวัตรใหญ่อยู่ที่นี่ ใจเย็นๆนะลุงตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วเดี๋ยวผมจะดูคดีให้ใครผิดก็ต้องรับผิดต้องชดใช้กรรม จากนั้นชายหนุ่มเดินเข้าไปในห้องทำงานแล้วเรียกผู้ช่วยพนักงานสอบสวน หยิบพิมพ์ดีดชนิดหูหิ้วยี่ห้อโอลิมปัส ตามเข้ามาภายในห้องทำงานของเขา ก่อนเอาวางไว้บนโต๊ะทำงาน และให้นั่งอยู่ตรงข้ามหัวหน้าสถานีตำรวจหนุ่ม ที่นั่งอยู่ในอิริยาบถสบายๆบนเก้าอี้ คอยสั่งให้ผู้ช่วยพนักงานสอบสวนคนนี้ พิมพ์หนังสือที่มีหัวครุฑอยู่ข้างบนตามที่เขาบอก รายละเอียดหนังสือราชการฉบับนี้มีไปถึงนายบรรยงเจริญพาณิชย์หัวหน้าแขวงการทางอำเภอชัยบาดาล เพื่อขอยืมรถแทรกเตอร์และเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ ในการขุดค้นพื้นที่ต้องสงสัยในฟาร์มของเสี่ยหยอง ภายหลังก็ตรวจทานเสร็จเรียบร้อย พันตำรวจตรีสำเริงเอาปากกาเซ็นลายมือชื่อลงบนกระดาษเหนือวงเล็บ พันตำรวจตรีสำเริงมุยคำสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอชัยบาดาล และสั่งให้เสมียนธุรการคดี นำจดหมายนี้ไปมอบให้กับนายช่างแขวงการทางในวันรุ่งขึ้น ส่วนคดีลูกน้องของเสี่ยหยองข่มขืนฆ่าเด็กวัย 13 ขวบ ที่พันตำรวจตรีสำเริงเข้าไปพบในโรงพัก หนังสือพิมพ์หลายฉบับเอาไปพาดหัวข่าวแข่งกันในวันรุ่งขึ้น อาทิหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2523 ลงพาดหัวโตๆคดีโผล่อีกฆ่าแล้วเผาทุบหัวเด็กหญิง จับสองสมุนแขกปากีสถานหนีเข้าไทย ส่วนหนังสือพิมพ์เดลินิว หนังสือพิมพ์ที่มียอดขายอันดับ2ของประเทศ ไม่น้อยหน้าลงพาดหัวว่า ทุบหัวด้วยค้อนหลังฉุดไปขืนใจ ให้รื้อฟื้นคดีนางเอกตายปริศนา การแข่งขันการเสนอข่าวลดอิทธิพลใบคานในครั้งนี้ สื่อใหญ่โดยเฉพาะ2ฉบับ ต่างพากันแข่งขันกันเต็มที่ โดยเฉพาะหนังสือพิมพ์เดลินิวแตกประเด็น ด้วยการนำเสนอข่าวอ้างความโหดเหี้ยมของทายาทใบคาน ซึ่งโปรยข่าวนำหน้าทุกวันว่า ทางตำรวจสั่งการดำเนินการเฉียบขาด เจอคดีที่ไหนดำเนินคดีที่นั่น การกระหน่ำข่าวการล้างอิทธิพลใบคานครั้งนี้ ทำให้บรรดาแฟนของวันดีศรีตรัง นางเอกสาวผู้กลายมาเป็นภรรยาเพลย์บอยจอมโหด สมชายพงษ์สว่าง และต้องมาเสียชีวิตอย่างปริศนาในบ้านพัก ที่เป็นเสมือนเรือนหอในไร่ที่ลำนาราย ร่างไร้วิญญาณของเธอถูกฝังอยู่ในสุสานที่จังหวัดสระบุรี ข่าวเดลินิวนำเสนอแหลมออกมาก่อน ทำนองว่าแฟนภาพยนตร์เริ่มพากันสงสัย และอยากให้ตำรวจขุดคุ้ยปมมรณะนี้ออกมาพิสูจน์ด้วย เดลินิวอ้างว่าการตายของวันดีเป็นปริศนา เพราะไม่มีการส่งศพผ่าตรวจพิสูจน์ อีกทั้งนายสมชายสามีนางเอกในตาสวย อ้างถึงบทบัญญัติศาสนา ที่จะต้องฝังศพภายใน 24 ชั่วโมง เชื่อว่าไม่ถูกวางยาพิษก็อาจถูกทำร้ายร่างกาย และถ้าขุดศพที่ถูกฝังมา 4 ปีขึ้นมาพิสูจน์ อาจจะพบสาเหตุการตายที่แท้จริงได้ และเลยไปถึงขั้นสัมภาษณ์นางกิมเซ้งพิพัฒนากุล ผู้เป็นแม่นางเอกในตาเศร้าถึงจังหวัดตรัง ฉันต้องการอยากรู้ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ และคิดอยู่เสมอว่า ลูกฉันจะต้องไม่ตายฟรี ขณะที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐไม่น้อยหน้า ขุดคุยเอาเรื่องการสังหารหมู่5 ศพเมียน้อยของไมคาน โดยฝีมือของเสี่ยหยองเป็นประเด็นการนำเสนอ ปมข่าวที่นักข่าวหัวเห็ดขุดคุยสาเหตุ อ้างว่ามาจากนางเหลี่ยมแม่ของเสี่ยหยอง เมียไทยหมายเลขหนึ่งของไมคาน ส่งซิกบอกลูกชายว่าใบคานลุ่มหลงสาวไทยคนนี้มาก นางสมบูรณ์น้องสาวนางโมตองจิวิรันเมียน้อยใบคาน ให้สัมภาษณ์นักข่าวหัวเห็ดไทยรัฐว่า พี่สาวเธอถูกยิงเสียชีวิตพร้อมนายเพิ่มนางคำผิวพ่อกับแม่ นางสาวยุพาและนายพิพัฒน์น้องสาวและน้องชาย เหตุฆ่าล้างโคตรครั้งนี้เกิดขึ้นที่โรงสีของใบคาน เขตตำบลดาวเรืองอำเภอเมืองสระบุรี เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2514 มีผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว เป็นลูกชายนางบัวตองที่เกิดจากใบคาน ชื่อเด็กชายอิสมาเอลใบคานวัย2 เดือน ซึ่งนอนหลับอยู่ในเปลแต่ก็บาดเจ็บ ตามข่าวว่าอีก เด็กน้อยเชื้อสายใบคานเป็นน้องชายของเสี่ยยองคนนี้ ถูกนางเหลี่ยมแม่ของเสี่ยยองขอชีวิตไว้ ก่อนส่งเด็กชายกำพร้าแม่หนีตายกลับไปอยู่กับญาติใบคานที่ประเทศปากีสถาน ข่าวที่นำเสนอยังระบุถึงแผนการสังหารของนายสมชาย เพลย์บอยจอมโหดวางแผนจัดทำสถานที่ซ้อมยิงปืน ในบริเวณโรงสีของใบคาน ใกล้กับที่พักของนางบัวตอง ที่มีพ่อแม่น้องสาวน้องชายรวมไปถึงทายาทใบคานตัวน้อยพักอาศัยอยู่ ลูกชายจอมแสบทำทีเป็นซ้อมยิงปืนทั้งวี่ทั้งวัน จุดประสงค์ให้คนแถวนั้นชาชินกับเสียงปืนอยู่เป็นแรมเดือน กระทั่งถึงวันสิ้นปี เสียงปืนที่ดังระงมในโรงสีใบคาน ชาวบ้านย่านนั้นนึกว่าลูกชายใบคาน พาสมุนซ้อมยิงปืนอีกเหมือนเคย หรือไม่ก็ยิงฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่า กว่าจะรู้ว่าเกิดเหตุโศกนาฏกรรมหมู่ กับครอบครัวตระกูลจิวิรันก็ล่วงเข้าปีใหม่ นอกจากคดีโหดเหี้ยมสะเทือนขวัญที่สื่อสำนักพิมพ์หลายสำนัก เสนอให้เห็นถึงความโหดเหี้ยมของทายาทมาเฟียต่างชาติแล้ว แต่ละสำนักยังพร้อมใจเสนอข่าวที่แสดงให้เห็นถึง สายสนกลในระหว่างใบคานกับข้าราชการในเครื่องแบบ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารหรือนักการเมืองด้วย เสี่ยยองหลบซ่อนอยู่กับนายทหารยศพันเอกทายาทนักการเมืองไทยผู้ยิ่งใหญ่ครับประเทศเมื่อหลายปีก่อน บางฉบับระบุชื่อเสียงเรียงนามแบบตรงๆ จนเจ้าตัวที่ถูกพาดพิงออกมาปฏิเสธข่าว การเกื้อกูลลูกชายมาเฟียต่างชาติกันจ้าละวัน หลังมียศตำแหน่งใหญ่โตขึ้น พันตำรวจเอกชลอไม่มีเวลาอ่านหนังสือพิมพ์เหมือนเมื่อก่อนมากนัก เพราะมีหลากเรื่องหลายภารกิจที่รุมเร้ารัดตัวไปตามเนื้องานในหน้าที่ และงานในสังคมโดยเฉพาะการเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยชุดบี แต่ในเรื่องของความโหดเหี้ยมของนายสมชายหรือเสี่ยหยอง ไปพัวพันกับการฆ่าล้างโคตร5 ศพเมียน้อยผู้เป็นพ่อ ที่เป็นข่าวดังในหน้าหนังสือพิมพ์ขณะนี้ เขาไม่จำเป็นต้องอ่านเพราะถือว่าเป็นเนื้องานที่รู้ และต้องทำโดยหน้าที่อยู่แล้ว อีกทั้งเรื่องโหดที่เกิดขึ้นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วชลอรู้คร่าวๆมาก่อนหน้า ตั้งแต่สมัยเป็นผู้กองเมืองอยู่ที่พระนครศรีอยุธยา ตามข่าวที่ได้ยินในตอนนั้น ก็เหมือนกับข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ที่ลงในตอนนี้ คือใบคานให้ความรักกับเมียน้อยคนไทยผู้นี้มาก ถึงขั้นมีทายาทด้วยกัน ทำให้นายสมชายระแวงถึงขั้นคิดแค้น เพราะหากทิ้งไว้นอกจากจะต้องมีส่วนแบ่งในมรดกแล้ว ยังทำร้ายจิตใจนางเหลี่ยมผู้เป็นแม่ ในฐานะภรรยาหลวงด้วย ชลอจำได้ว่าคราวนั้นเพลย์บอยจอมโหด คู่ปรับตัวสำคัญของเขาในขณะนี้ ต้องไปมอบตัวกับพลตำรวจโทจำรัดมังคลารัตน์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งถึงที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา แต่ด้วยอิทธิพลผู้เป็นพ่อ อัยการสั่งไม่ฟ้องเพราะขาดพยานหลักฐาน อีกทั้งพยานคนสำคัญคือ นางสาววันเพ็ญและนางสาวทองพูนที่บาดเจ็บและอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นกลับคำให้การ ชายหนุ่มมาทราบทีหลังว่า สำหรับนางสาวทองพูนต่อมาถูกพี่ชายฆ่าตาย เพราะโมโหที่กลับคำให้การไปเข้าข้างลูกชายใบคาน ทั้งที่พ่อแม่พี่น้องถูกเข็นฆ่าเยี่ยงผักปลา จนกระทั่งชลอเติบโตในตำแหน่งหน้าที่ก้าวมาเป็นผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี รู้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมจากพันตำรวจตรีสำเริงมุยคำสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอชัยบาดาลว่า ก่อนจะเกิดเหตุฆ่าหมู่ตระกูลจิวิรัน มีการจ้างวานมือปืนไทยอีกกลุ่มหนึ่งไปดำเนินการ แต่มือปืนคนไทยกลุ่มนี้ไม่ใจไม้ไส้ระกำถึงขนาดนั้น พันตำรวจตรีสำเริงเล่าถึงปูมหลังก่อนเป็นข่าวดังทั่วประเทศว่า หลังจากย้ายมาเป็นรองสารวัตรยศร้อยตำรวจโท อยู่ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอชัยบาดาล นายตำรวจหนุ่มคนเมืองหล่มสักเพชรบูรณ์พอได้ยินกิตติศัพท์ของใบคานและลูกชายอยู่บ้าง นายตำรวจเด็กๆอย่างสำเริงยอมรับว่า บารมีของใบคานนั้นเรียกได้ว่าเป็น Godfather จริงๆ ยิ่งตำรวจเด็กๆยศน้อยแทบไม่มีใครกล้าไปตอแยกับมาเฟียใหญ่ และลูกชายจอมซ่าอย่างเสี่ยน้อยและเสี่ยหยอง มีแต่พยายามหาทางเข้าไปพี่นอกพี่เถ่า เพื่อหวังความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่กันเป็นแถว อันเนื่องมาจากผู้หลักผู้ใหญ่จากหลายวงการ ทั้งในจังหวัดและจากกรุงเทพไปนั่งกินข้าวที่บ้านใบคานกันทั้งนั้น แต่ส่วนตัวเขาชอบที่จะอยู่เงียบๆไม่อยากจะเข้าไปวุ่นวายเหมือนคนอื่นๆอย่างไรก็ตามในความคิดของพันตำรวจตรีสำเริง ยังให้ความเห็นกับผู้บังคับบัญชาหนุ่มรุ่นพี่ว่า จริงๆแล้วใบคานไม่ได้ชั่วร้ายอะไรมากมาย แต่ชื่อเสียงกลับมาพังพินาศเพราะลูกชายสองคนคือหลาน้อยและหลาหยอง ที่ใช้บารมีพ่อในทางที่ผิด พันตำรวจตรีสำเริงนางเล่าให้ชลอฟังว่าในช่วงเขามียศร้อยตำรวจโท เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วลูกชายใบคานจอมแสบทั้งสองคน พยายามสร้างอิทธิพลต่างๆขึ้นมาในพื้นที่ มีลูกน้องติดสอยห้อยตามเยอะ รวมไปถึงนายเทียมสดับจิตและนายลำปินเพอ สองแกนนำชาวบ้านตำบลชัยนารายณ์ ที่รวมกำลังต่อต้านเสี่ยหยองและเสี่ยน้อยอยู่ในขณะนี้ แท้จริงก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยเป็นมือปืนในสังกัดเสี่ยหยองด้วย สถานการณ์ในตอนนั้น หลังจากเสี่ยหยองเข้ามากว้านซื้อที่ดินทำฟาร์มในพื้นที่อำเภอชัยบาดาล มีชาวไทยบางคนเข้าไปลักลอบขโมยวัวขโมยควายจากฟาร์มลูกชายใบคาน รวมทั้งลักลอบตัดไม้ไปเผาเป็นฟืนและถ่านอยู่เนืองๆการตอบโต้จากเสี่ยหยองและเสี่ยน้อย คือการชำระแค้นคนไทยหัวขโมยเหล่านี้ หากจับกุมได้จะเป็นไปอย่างเหี้ยมโหดและโหดเหี้ยม การลงโทษแต่ละครั้ง ล้วนสร้างความสยดสยองให้กับกลุ่มริ้วล้อของเสี่ยหยอง โดยเฉพาะลูกน้องมือปืนที่เป็นคนไทยอย่างนายเทียม ที่มีศักดิ์เป็นผู้ใหญ่บ้าน ต้องมาเห็นลูกบ้านถูกลูกชายมาเฟียต่างชาติลงทัณฑ์ถึงขั้นชดใช้ด้วยชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการตัดแขนหรือยิงทิ้งเผาทั้งเป็น สุดท้ายนายเทียมก็เริ่มปลีกตัวออกมา เพราะไม่อยากสังหารคนไทยด้วยกัน และไม่อยากทนอยู่กับคนใจคอโหดเหี้ยมของสองพี่น้องต่างแม่ลูกชายใบคาน ด้วยไม่รู้ว่าจะถูกสองพี่น้องเชื้อสายปากีลอบฆ่าเอาวันไหน เพราะความซาดิสของเสี่ยหยอง จนในที่สุดนายเทียมถูกเสี่ยหยองส่งสมุนมาดักยิง เพราะโมโหที่ไม่ยอมไปยิงนางบัวตอง สาวไทยที่ผู้พ่อหลงไหลคนนี้ หลังจากนั้นกรมตำรวจ โดยพลตำรวจโทณรงค์มหานนท์รองอธิบดีกรมตำรวจ มีคำสั่งให้พันตำรวจเอกชลอ ตั้งชุดกำจัดอิทธิพลใบขาน พันตำรวจตรีสำเริงในฐานะเจ้าของพื้นที่ ไปนำตัวนายเทียมมาพบกับพันตำรวจเอกชลอที่บ้านพัก เพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องที่เขาไม่เคยรับรู้ หลังจากนายสมชายและลูกน้องถูกคนร้ายลอบยิง และเป็นการหลบนักข่าวที่มีหูตาเป็นสับปะรด แวบแรกที่พันตำรวจเอกชลอเห็นอดีตมือปืนของเสี่ยหยอง นายเทียมเป็นชายฉกรรจ์อายุราว 40-45 ปี ท่าทางเอาเรื่องไม่น้อย สวัสดีครับนาย นายเทียมปัจจุบันเป็นแกนนำชาวบ้านตำบลชัยนารายณ์ยกมือไหว้ด้วยท่าทีนอบน้อม ชลอยกมือไหว้ตามธรรมเนียม แต่ในใจรู้สึกลำพองจนคับอกทุกครั้ง เมื่อลูกน้องหรือใครก็ตามที่บอกว่าอยู่ในแวดวงยุทธจักรมือปืน ต้องมาศิโรราบอยู่ภายใต้อานัตของเขา ชายที่สื่อหนังสือพิมพ์ทุกฉบับตั้งฉายาให้เป็นนายตำรวจมือปราบ ชายที่มีทั้งปืนและกฎหมายอยู่ในมือ สามารถให้คุณให้โทษ หรือแม้แต่ชี้ชะตาชีวิตว่าจะอยู่หรือตาย เป็นใครเล่าจะไม่ยิ้มย่องกับชื่อเสียงลาภยศสักการะ จนบางครั้งอุดมคติ9ข้อ ที่เขาท่องจำในสมัยเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจสามพรานบางข้อ เขาก็เพิกเฉยไปบ้างตามเวลาและสถานการณ์ แล้วแต่ว่าจะใช้กับใคร อุดมคติตำรวจ9ข้อที่ว่านั้นประกอบด้วย เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มากๆในลาภผล บำเพ็ญประโยชน์แก่ประชาชน ดำรงตนในยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต ความเป็นตำรวจกลับมาอีกครั้ง เมื่อนายเทียมเริ่มเปิดปากเล่า ผมรู้จักสนิทสนมกับนายสมชาย โดยการแนะนำของปลัดอำเภอผู้หนึ่ง ตอนนั้นผมยังเป็นผู้ใหญ่บ้าน แกฝากให้คอยดูแล และอำนวยความสะดวกให้เสี่ยหยองในบางเรื่อง นายเทียมรื้อฟื้นเรื่องอดีตที่เคยสนิทสนมกับเสี่ยหยอง หลังความสัมพันธ์พัฒนา ผมทำงานให้กับเสี่ยหยองหลายเรื่อง แต่หลังๆเริ่มทนไม่ไหวกับนิสัยใจคอหดเหี้ยมของมัน พยายามปลีกตัวออกมา กระทั่งมันเรียกให้ผมไปหาที่สระบุรี ผมรู้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะดีแน่ และไม่น่าจะพ้นเรื่องให้สังหารครอบครัวเมียน้อยใบคาน เพราะพอรู้เรื่องอยู่เหล่าๆมันโหดเกินไป อีบัวตองเมียน้อยใบคานมันเพิ่งคลอดลูกได้ไม่นาน ผมไม่รู้จะทำยังไง ไม่อยากฆ่าเด็กฆ่าผู้หญิง มันไม่ใช่นิสัย เลยเอาดาบน้อมกับจ่าเชิด เพื่อนตำรวจโรงพักชัยบาดาลที่รู้จักกันไปเป็นเพื่อน แกนนำชาวบ้านชัยนารายณ์เล่าต่อ พอพบกันนายสมชายเห็นตำรวจไปด้วย เลยไม่กล้าพูดเรื่องที่ต้องการจะพูด แต่จังหวะลากลับ นายสมชายมันกระซิบบอกผมด้วยน้ำเสียงส่อความไม่พอใจเป็นอย่างมากว่า พี่ผู้ใหญ่ไม่ต้องการจะคุยด้วยใช่ไหม ถึงเอาตำรวจมาด้วย ผมตัดสินใจบอกไว้ว่า เรื่องที่พูดไว้ไม่อยากทำหรอกเท่านั้นนายสมชายโกรธถึงขั้นชี้หน้าด่าลั่น ว่าจะลงมือทำงานเองให้เสร็จ และอีกไม่นานก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น แล้วมึงพาพวกไปดักยิงไอ้หยองมาหรือเปล่า คราวนี้ชลอชักเสียงเข้ม